เรียนอาจารย์ประจำวิชา และสวัสดีผู้เข้าร่วมรับฟังสัมมนาทุกท่าน ดิฉันนางสาวชุติมา เจียระนัย วันนี้จะมานำเสนอ หัวข้อสัมมนาเรื่องขยะอินทรีย์สู่ถ่านชีวภาพอย่างยั่งยืนค่ะสำหรับขยะอินทรีย์นะคะ ขยะอินทรีย์เป็นวัสดุเหลือทิ้งที่เกิดจากสิ่งมีชีวิต หรือสิ่งที่เคยมีชีวิต ซึ่งสามารถย่อยสลายทางชีวภาพได้ตามธรรมชาติ โดยจุลินทรีย์หรือสิ่งมีชีวิตอื่น ๆ ค่ะ ขยะอินทรีย์นะคะ ประกอบด้วยเศษอาหาร เศษผักผลไม้ เศษเนื้อสัตว์ เศษขนมปัง ค่ะสำหรับขยะอินทรีย์ในปัจจุบันนะคะ ในปัจจุบันพบว่าประเทศไทยมีปริมาณขยะมูลฝอยชุมชนมากกว่า ยี่สิบห้า ล้านตันต่อปีค่ะ โดยขยะอินทรีย์นะคะคิดเป็นร้อยละ หกสิบสี่ ของขยะทั้งหมดหรือกว่า เจ็ดจุดหก ล้านตันต่อปี ปริมาณขยะอินทรีย์ในปัจจุบัน สถานการณ์ในต่างประเทศ พบว่าปัญหาขยะอินทรีย์เป็นประเด็นระดับโลกเช่นกันค่ะ จากการรายงานของ World Bank ระบุว่าปริมาณขยะมูลฝอยเทศบาลทั่วโลกมีมากกว่า สองจุดศูนย์หนึ่ง พันล้านตันต่อปี โดยขยะอินทรีย์มีสัดส่วนเฉลี่ยร้อยละ สี่สิบสี่ ของขยะทั้งหมดค่ะ โดยแนวโน้มการเพิ่มขึ้นของขยะอินทรีย์ในประเทศไทย ระบุว่าขยะอินทรีย์คิดเป็นสัดส่วนสูงถึงร้อยละ หกสิบสี่ ของขยะมูลฝอยทั้งหมด ซึ่งเพิ่มขึ้นจากปีก่อนหน้าอย่างต่อเนื่อง แนวโน้มการเพิ่มขึ้นของขยะอินทรีย์ในระดับโลก ปัญหาขยะอินทรีย์ก็ทวีความรุนแรงขึ้นเช่นกัน แนวโน้มการเพิ่มขึ้นของขยะอินทรีย์ในระดับโลก ปัญหาขยะอินทรีย์ก็ทวีความรุนแรงขึ้นเช่นกัน และคาดว่าปริมาณจะเพิ่มขึ้นเป็น สามจุดสี่ศูนย์ พันล้านตันต่อปี ภายในปี สองพันห้าสิบ ค่ะสำหรับแหล่งกำเนิดของขยะอินทรีย์ประกอบด้วย สี่ แหล่งกำเนิดดังนี้ค่ะ หนึ่ง ครัวเรือน ครัวเรือนเป็นแหล่งกำเนิดขยะอาหารที่ใหญ่ที่สุดโดยเกิดจากการทิ้ง หรือจากการเตรียมอาหารและการบริโภคในชีวิตประจำวันค่ะ รวมไปถึงเศษผักผลไม้ และเศษอาหารต่างๆ ปริมาณขยะอินทรีย์ในครัวเรือนมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นตามการขยายตัวของเมืองและพฤติกรรมของผู้บริโภค สอง ตลาดสดและห้างสรรพสินค้า ขยะอินทรีย์ในกลุ่มนี้มักมาจากเศษผักผลไม้เน่าเสียสินค้าหมดอายุหรือสินค้าที่ขายไม่หมด สาม ร้านอาหารและโรงแรม ขยะอินทรีย์จากร้านอาหารและโรงแรมมาจากอาหารที่เหลือจากลูกค้า เศษอาหารจากการเตรียมวัตถุดิบ และอาหารที่หมดอายุ สี่ อุตสาหกรรมการเกษตร เศษวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตร เช่น ฟางแกลบ ฟางข้าวโพด และเศษพืชอื่นๆ ถือเป็นขยะอินทรีย์จำนวนมาก หากนำมาใช้ประโยชน์อย่างถูกวิธีก็จะช่วยเพิ่มมูลค่าและลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมได้ค่ะสำหรับปัญหาและผลกระทบจากการจัดการขยะอินทรีย์นะคะ โดยในประเทศไทยของเรานะคะ ของเสียเป็นหนึ่งในแหล่งกำเนิดที่สำคัญของก๊าซเรือนกระจก โดยขยะอินทรีย์นะคะ เป็นตัวการหลักที่ทำให้เกิดก๊าซเรือนกระจกในกระบวนการจัดการที่ผิดวิธีค่ะ เช่นการบำบัดน้ำเสียหรือการนำไปฝังกลบโดยไม่ได้รับการจัดการที่ถูกต้อง โดยประเทศไทยได้ให้ความสำคัญกับการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก โดยได้ประกาศเป้าหมายความเป็นกลางทางคาร์บอนภายในปี สองพันห้าสิบ และการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์ภายในปี สองพันหกสิบห้า โดยรัฐบาลได้มีการกำหนดนโยบายและแผนปฏิบัติงานต่างๆ ดังนี้ค่ะแม่บทการบริหารจัดการขยะมูลฝอยของประเทศ ซึ่งส่งเสริมการลดปริมาณขยะตั้งแต่ต้นทาง การคัดแยกขยะเพื่อรีไซเคิล การนำขยะไปแปรรูปเป็นพลังงาน แผนปฏิบัติการการลดก๊าซเรือนกระจกของประเทศ ปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม โดยกำหนดนโยบายเป้าหมายการลดก๊าซเรือนกระจกในภาคของเสีย โดยมุ่งเน้นการจัดการขยะมูลฝอยชุมชนและน้ำเสียอย่างเป็นระบบ และมีประสิทธิภาพมากขึ้น โครงการก๊าซเรือนกระจกภาคสมัครใจ โดยสนับสนุนให้ภาคเอกชนและท้องถิ่นเข้าร่วมโครงการลดก๊าซเรือนกระจก โดยมีแนวทางสำหรับภาคของเสีย เช่นการผลิตพลังงานจากขยะหรือการนำขยะไปใช้ประโยชน์ในรูปแบบอื่น สำหรับการจัดการขยะอินทรีย์ในด้านต่างๆ ประกอบด้วยดังนี้ค่ะ หนึ่ง การผลิตปุ๋ยหมัก การผลิตปุ๋ยหมักเป็นวิธีที่ได้รับความนิยมมากที่สุดเนื่องจากสามารถทำได้ง่าย ใช้เทคโนโลยีไม่ซับซ้อน สามารถทำได้ทั้งในระดับครัวเรือนชุมชนและเชิงอุตสาหกรรมค่ะ การผลิตถ่านชีวภาพ เป็นผลิตภัณฑ์ที่ได้จากการเผาขยะอินทรีย์ เช่น เศษไม้ ใบไม้ กิ่งไม้ เปลือกผักผลไม้ หรือมูลสัตว์ในสภาวะที่จำกัดออกซิเจน สาม การผลิตพลังงานชีวภาพ ก๊าซชีวภาพซึ่งได้จากกระบวนการย่อยสลายแบบไร้ออกซิเจนของเศษอาหาร มูลสัตว์ และเศษพืชผัก เป็นการหมักแบบไร้ออกซิเจนจะได้ก๊าซมีเทนและคาร์บอนไดออกไซด์ สามารถนำไปใช้เป็นเชื้อเพลิงหุงต้มได้ สี่ การผลิตอาหารสัตว์และผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรม ขยะอินทรีย์ยังสามารถนำไปใช้เป็นอาหารสัตว์ได้โดยเฉพาะในฟาร์มสุกรและโคค่ะ เนื่องจากการแปรรูปขยะอินทรีย์ให้เป็นอาหารสัตว์นะคะ จะช่วยลดต้นทุนและลดปริมาณของเสียที่ต้องนำไปกำจัดค่ะ สำหรับแนวคิดการนำขยะอินทรีย์มาผลิตเป็นถ่านชีวภาพนะคะ โดยถ่านชีวภาพเป็นวัสดุที่อุดมไปด้วยคาร์บอนผลิตจากชีวมวลหรือสารอินทรีย์ที่ย่อยสลายได้จากธรรมชาติ โดยนำมาผ่านกระบวนการเผาไหม้ที่มีการควบคุมอุณหภูมิและอากาศ หรือการจำกัดอากาศทำให้เข้าไปเผาไหม้น้อย ซึ่งกระบวนการเผาไหม้นี้เรียกว่ากระบวนการไพโรไลซิสในสภาวะที่ไม่มีออกซิเจนหรือมีออกซิเจนน้อยมากค่ะ สำหรับโครงสร้างของคาร์บอนในถ่านชีวภาพนะคะ มีลักษณะเฉพาะประกอบด้วยรูพรุนจำนวนมาก พื้นที่ผิวสูง และมีหมู่ฟังก์ชันทางเคมีที่หลากหลายบนผิวอนุภาคค่ะ ซึ่งคุณสมบัติเหล่านี้นะคะ เป็นปัจจัยที่สำคัญทำให้ถ่านชีวภาพมีศักยภาพในการดูดซับสารเคมี และสามารถปรับปรุงคุณภาพของดินได้ค่ะในถ่านชีวภาพนะคะ สามารถดูดซับสารเคมีได้หลากหลายประเภท ทั้งสารอินทรีย์ โลหะหนัก และสารพิษในสิ่งแวดล้อมค่ะ ซึ่งปัจจัยที่มีผลต่อประสิทธิภาพในการดูดซับของถ่านชีวภาพ ได้แก่ขนาดรูพรุน พื้นที่ผิวจำเพาะ ชนิดของหมู่ฟังก์ชันบนผิวของถ่าน ค่า พี เอช ของสารละลายและอุณหภูมิค่ะ ค่าการนำไฟฟ้าในถ่านชีวภาพนะคะ สำหรับถ่านชีวภาพเป็นวัสดุที่มีการนำไฟฟ้าสูง เนื่องจากมีโครงสร้างรูพรุนและมีหมู่ฟังก์ชันทางเคมีบนพื้นผิว เช่นหมู่คาร์บอกซิล ไฮดรอกซิล และคาร์บอนิลนะคะ ที่สามารถยึดจับและแลกเปลี่ยนไอออนในดินได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ ผลิตภัณฑ์เชิงนิเวศ เช่นถ่านดูดกลิ่น เป็นถ่านชีวภาพนะคะ ที่สามารถดูดซับกลิ่นและสารเคมีจากสิ่งแวดล้อม เช่นกลิ่นอาหาร ขยะอินทรีย์ หรือแม้แต่มลพิษทางอุตสาหกรรมค่ะ แนวทางการพัฒนาเทคโนโลยีการผลิตถ่านชีวภาพอย่างยั่งยืน ยกตัวอย่างเตาเผาแบบไพโรไลซิสค่ะ เป็นเทคโนโลยีพื้นฐานสำหรับการผลิตถ่านคุณภาพสูง สามารถควบคุมอุณหภูมิได้แม่นยำ ทำให้คาร์บอนเสถียรและมีคุณสมบัติการดูดซับและธาตุอาหารสูงค่ะ เตาเผาแบบตูบ เตาเหล็กหรือเตาเผาไร้ควันนะคะ เป็นเทคโนโลยีที่เหมาะสำหรับชุมชนและการเกษตร เหมาะกับเกษตรกรรายย่อย สามารถผลิตถ่านชีวภาพจากเศษวัสดุชีวมวลในท้องถิ่นได้ง่าย ติดตั้งง่ายและก็ใช้ต้นทุนต่ำ ตัวอย่างระบบผลิตถ่านชีวภาพเคลื่อนที่ เป็นเทคโนโลยีที่สามารถเคลื่อนย้ายไปยังแหล่งวัสดุชีวมวลโดยตรงค่ะ ลดต้นทุนของการขนส่ง และเพิ่มความยืดหยุ่นในการผลิต ซึ่งเหมาะสำหรับการผลิตถ่านสำหรับปรับปรุงดินหรือใช้เป็นเชื้อเพลิงสำหรับการผลิตถ่านชีวมวล วัตถุดิบที่ใช้ในการผลิตถ่านชีวมวลสามารถหาได้ง่ายในท้องถิ่น โดยเฉพาะในประเทศไทยนะคะ มีพืชพันธุ์ไม้ที่หลากหลายในแต่ละภูมิภาคค่ะ อุปกรณ์ในการทำเตาเผาชีวมวล เป็นอุปกรณ์ที่สามารถหาซื้อได้ง่าย สามารถนำมาประดิษฐ์และทำเป็นเตาเผาถ่านได้ ยกตัวอย่างถังขนาด สองร้อย ลิตร ถังขนาด ห้าสิบ ลิตร และท่อใยหินค่ะ โดยขั้นตอนการทำเตาเผาถ่านชีวมวลจากถังขนาด สองร้อย ลิตรนะคะ เราจะทำการกำหนดเส้นผ่าศูนย์กลาง สี่ถึงห้า นิ้ว จากนั้นใช้ใบตัดตามเส้นที่กำหนดค่ะ ใช้คีมดัดให้ตั้งฉาก จากนั้นกำหนดจุดเจาะรูควบคุมอากาศ ใช้สว่านขนาด สามใน แปด นิ้ว เจาะรูจำนวน สิบหก รู ขนาด หนึ่งจุดห้าถึงสองจุดศูนย์ เซนติเมตร เจาะรูระบายแก๊สสูงจากขอบถังด้านล่าง ห้า เซนติเมตร จำนวนรูระบายแก๊สทั้งหมด สี่ รู จากนั้นนะคะ เราจะเข้าสู่กระบวนการเผาถ่านชีวมวล เราจะนำวัสดุที่ต้องการเผานะคะ ตัดให้มีขนาดความยาวไม่เกินขนาดของความสูงของถัง จากนั้นนะคะ เราจะนำมาบรรจุในถังวางเรียงกันในแนวตั้งให้เต็ม แล้วก็ปิดฝาล็อกให้แน่นค่ะ เราจะใช้ก้อนอิฐหรือขาตั้งเหล็กวางรองถังด้านล่าง ให้อยู่ห่างจากพื้นประมาณ สาม เซนติเมตรค่ะ เพื่อให้ความร้อนนะคะ ระบายตัวภายในถังบรรจุอย่างทั่วถึงค่ะนะคะ เราก็จะทำการบรรจุวัสดุที่ใช้เป็นเชื้อเพลิงมาใส่ให้รอบในอัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่งค่ะ โดยทำการจุดไฟเผาด้านบนของวัสดุที่ใช้เป็นเชื้อเพลิง จนรอบ จากนั้นนะคะ เราจะทำการนำท่อใยหินมาสวมด้านบนของฝาเพื่อให้เป็นปล่องระบายควันนะคะ แล้วก็เป็นตัวที่สามารถเราจะเก็บน้ำส้มควันไม้ค่ะ งานวิจัยที่เกี่ยวข้องการศึกษาประสิทธิภาพของถ่านอัดแท่งจากเปลือกแมคคาเดเมีย ผสมเปลือกไข่ งานวิจัยนี้นะคะ วัสดุที่ใช้ในการวิจัย จะเป็นเปลือกเมล็ดแมคคาเดเมีย และเปลือกไข่ไก่บดละเอียดค่ะ เราจะใช้แป้งมันสำปะหลังและน้ำเป็นวัสดุประสานในการอัดแท่ง ซึ่งศึกษาเฉพาะ สาม อัตราส่วนการผสมได้แก่ แปดสิบต่อยี่สิบ แปดสิบห้าต่อสิบห้า และ เก้าสิบต่อสิบ ค่ะ ทำการทดลองภายใต้เงื่อนไขเดียวกันนะคะ ก็คือปริมาณน้ำ หนึ่ง ลิตร น้ำหนักถ่าน ห้าร้อย กรัม ระยะเวลาในการต้ม หนึ่ง ชั่วโมงค่ะ ซึ่งผลงานวิจัยนะคะ จะได้ค่าพลังงานความร้อนและอุณหภูมิของน้ำต่ออัตราส่วนของส่วนผสมถ่านอัดแท่งค่ะ โดยสรุปผลการวิจัยนะคะ ถ่านอัดแท่งจากเปลือกเมล็ดแมคคาเดเมีย ผสมเปลือกไข่นะคะ ที่มีสัดส่วนแมคคาเดเมีย แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และเปลือกไข่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ให้ผลดีที่สุดค่ะ โดยอุณหภูมิน้ำต้มสูงสุด เก้าสิบเก้า องศาเซลเซียสนะคะ ใช้เวลาในการเผาไหม้คงที่ สามสิบ นาที และมีค่าพลังงานความร้อนสูงสุด ยี่สิบห้าจุดสามสาม เมกะจูลต่อกิโลกรัมค่ะ ซึ่งงานวิจัยนี้นะคะ แสดงให้เห็นว่าการผสมในอัตราส่วนดังกล่าวนะคะ ให้สมรรถนะในการเผาไหม้และค่าความร้อนได้ดีที่สุดเมื่อเทียบกับสัดส่วนอื่นๆค่ะ ประโยชน์ของถ่านชีวภาพนะคะ ด้านการเกษตร สามารถปรับปรุงคุณภาพดิน เพิ่มความสามารถในการอุ้มน้ำของดิน ทำให้ดินชุ่มชื้นยาวนานขึ้น เพิ่มความพรุนของดิน ช่วยให้รากพืชเจริญเติบโตได้ดี ปรับปรุงโครงสร้างของดิน เพิ่มผลผลิตทางการเกษตร เป็นแหล่งอาหารสำหรับจุลินทรีย์ในดินค่ะ ช่วยทำให้ดินมีความอุดมสมบูรณ์ ดูดซับอาหารได้ดีขึ้น ลดการใช้ปุ๋ย ลดความเป็นกรดของดิน ลดความเป็นกรดของดิน ทำให้เหมาะสมต่อการเจริญเติบโตของพืชค่ะ งานวิจัยที่เกี่ยวข้องการผลิตถ่านชีวภาพมูลสัตว์โดยเตาเผาพื้นบ้าน สอง แบบ เพื่อใช้เป็นแนวทางการกักเก็บคาร์บอน และเพิ่มธาตุอาหารให้พืชในดิน โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อศึกษาคุณสมบัติทางเคมีและชีวภาพของถ่านชีวภาพจากมูลแพะและโคที่ผลิตจากการเผาด้วยเตาเผาสองแบบ ซึ่งได้แก่เตาเผาหลุมกบและเตาเผาดินเหนียว เพื่อเป็นแนวทางในการใช้ประโยชน์จากถ่านในการกักเก็บคาร์บอนในดินและเพิ่มธาตุอาหารหลักของพืช ได้แก่ เอ็น พี และ เค สรุปได้ว่าเตาดินเหนียวเกาะเหมาะสมสำหรับการผลิตถ่านชีวภาพเพื่อนำไปใช้ในการกักเก็บคาร์บอนในดิน และเตาหลุมกบเหมาะสำหรับใช้เพิ่มธาตุอาหารหลักของพืชค่ะ การศึกษาการใช้และองค์ประกอบของถ่านชีวภาพอัดแท่งที่ผลิตจากขยะอินทรีย์ มีวัตถุประสงค์เพื่อหาสัดส่วนที่เหมาะสมที่สุดของถ่านชีวภาพอัดแท่งที่ผลิตจากขยะอินทรีย์ต่อการให้พลังงานความร้อน ซึ่งงานวิจัยนี้นะคะ จะทำการเก็บตัวอย่างขยะอินทรีย์จากแหล่งตัวอย่างแยกเป็นใบไม้กิ่งไม้กระดาษ ให้เผาในเตาเผาที่ควบคุมอัตราการไหลให้ได้เป็นถ่านค่ะ จากนั้นบดหรือย่อยถ่านให้มีอนุภาคเล็กลง และร่อนผ่านตะแกรงเพื่อความสม่ำเสมอของขนาดอนุภาค โดยกำหนดสูตรการทดลองออกเป็น สี่ ชุดการทดลอง ทำการทดลองซ้ำ ห้า ครั้งต่อชุดการทดลอง ทำการผสมถ่านและแป้งกับน้ำให้เป็นเนื้อเดียวกัน ปรับปริมาตรจนกว่าจะได้ความชื้นที่เหมาะสมสำหรับการอัด อัดเป็นแท่งโดยใช้แม่พิมพ์ทรงกระบอก ให้น้ำหนักถ่านอัดแท่งประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัมต่อแท่ง อบหรือผึ่งให้แห้งจนกว่าความชื้นคงตัว จากนั้นบันทึกเวลาและอุณหภูมิในการ อบค่ะ ซึ่งผลการวิจัยพบว่าสูตรที่หนึ่ง มีค่าความร้อนเฉลี่ยมากที่สุด โดยสรุปผลการวิจัยพบว่าอัตราส่วนของวัสดุขยะอินทรีย์ที่แตกต่างกัน ส่งผลต่อค่าความร้อนของถ่านชีวภาพอัดแท่งอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติ โดยสัดส่วนของชุดการทดลองที่หนึ่งให้ผลดีที่สุด ด้านสิ่งแวดล้อมสามารถกักเก็บคาร์บอนได้เป็นเวลานานหลายร้อยปี ช่วยลดการปลดปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์สู่ชั้นบรรยากาศ ช่วยบำบัดน้ำเสีย สามารถดูดซับสารปนเปื้อนในน้ำเสียได้ เช่นโลหะหนัก สารอินทรีย์ และสารเคมี รวมถึงดูดซับกลิ่นไม่พึงประสงค์และลดการกัดเซาะของดิน ผลของการใช้ถ่านชีวภาพต่อสมบัติและการกักเก็บคาร์บอนในดินบนพื้นที่สูง อำเภอบางมะผ้า จังหวัดแม่ฮ่องสอน โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อศึกษาผลของการใช้ถ่านชีวภาพต่อสมบัติของดิน และศึกษาผลของการใช้ถ่านชีวภาพต่อการกักเก็บคาร์บอนในดิน โดยงานวิจัยนี้นะคะมีขอบเขตของการวิจัย มีมีการกำหนดตัวแปรอิสระคือขนาดของถ่านชีวภาพ สองถึงห้า มิลลิเมตร หนึ่งถึงสอง มิลลิเมตร และน้อยกว่า หนึ่ง มิลลิเมตร อัตราการใช้ถ่านชีวภาพ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ และ สามเปอร์เซ็นต์ การใช้ตอซังข้าวโพด สอง ตันต่อไร่เพื่อเปรียบเทียบค่ะ สำหรับตัวแปรตามนะคะ เป็นสมบัติของดิน ความหนาแน่นรวม ความสามารถในการอุ้มน้ำ ค่า พี เอช ค่าการนำไฟฟ้า อินทรีย์วัตถุ ฟอสฟอรัส โพแทสเซียม และการกักเก็บคาร์บอนในดินค่ะ โดยการทดลองจะแบ่งออกเป็น สอง การทดลองนะคะ การทดลองที่หนึ่งเป็นการศึกษาผลของการใช้ถ่านชีวภาพต่อการเปลี่ยนแปลงสมบัติบางประการของดิน และการทดลองที่สองเป็นการศึกษาผลของถ่านชีวภาพต่อการกักเก็บคาร์บอนในวิธีการดำเนินวิจัยนะคะ ในขั้นตอนแรก เราจะใช้ตอซังข้าวโพดตัดเป็นชิ้นส่วนให้มีขนาดเล็กลง เผาด้วยเตาเผาอุณหภูมิ สี่ร้อย องศาเซลเซียส เป็นเวลา หนึ่ง ชั่วโมง จากนั้นทำการวัดสมบัติของถ่านชีวภาพ ได้แก่ค่า พี เอช ค่าการนำไฟฟ้า อินทรีย์คาร์บอน ฟอสฟอรัสทั้งหมด และโพแทสเซียม ทำการบดและร่อนผ่านตะแกรงขนาด สาม ระดับ ได้แก่ น้อยกว่า หนึ่ง มิลลิเมตร หนึ่งถึงสอง มิลลิเมตร และ สองถึงห้า มิลลิเมตร โดยการทดลองที่หนึ่ง จะทำการนำถ่านชีวภาพขนาดต่างกัน สาม ระดับ ผสมกับดินในอัตราที่แตกต่างกัน นำไปปรับความชื้นของดินที่ความจุความชื้นสูงสุดของดิน ปล่อยให้แห้งในสภาพอุณหภูมิห้อง และนำไปวิเคราะห์สมบัติของดินค่ะ การทดลองที่สอง ทำการผสมถ่านชีวภาพลงในดินในอัตราที่แตกต่างกัน เปรียบเทียบกับดินที่เติมตอซังข้าวโพดอัตรา สอง ตันต่อไร่ ทำการปรับความชื้นของดินให้อยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของความจุความชื้นสูงสุด และนำไปบ่มไว้ที่อุณหภูมิห้อง หลังจากการบ่ม หนึ่ง เดือน ทำการวิเคราะห์หาปริมาณคาร์บอนที่เหลือในดินค่ะ และนี่ก็คือผลการวิจัยในแต่ละสูตรค่ะ สรุปผลการวิจัยนะคะ จากการศึกษาการใช้ถ่านชีวภาพในอัตราตั้งแต่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ทำให้ความหนาแน่นรวมของดินลดลง ในขณะที่ความสามารถในการอุ้มน้ำของดิน ความเป็นกรดด่าง การนำไฟฟ้า อินทรีย์วัตถุ ฟอสฟอรัสที่เป็นประโยชน์ และโพแทสเซียมที่แลกเปลี่ยนได้เพิ่มสูงขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ และนอกจากนั้นนะคะ ยังพบว่าดินที่เติมถ่านชีวภาพมีการสูญเสียคาร์บอนอยู่ในช่วง ศูนย์จุดหนึ่งหก ถึง ศูนย์จุดสองหกเปอร์เซ็นต์ ซึ่งไม่แตกต่างจากกรรมวิธีควบคุมอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติ แต่ในดินที่เติมตอซังข้าวโพดในอัตรา สอง ตันต่อไร่ มีการสูญเสียคาร์บอน ศูนย์จุดสี่สี่เปอร์เซ็นต์ ซึ่งมากกว่ากรรมวิธีอื่นๆ อย่างมีนัยสำคัญทางสถิติ จากการศึกษาในครั้งนี้จะเห็นได้ว่าการนำถ่านชีวภาพมาใช้ในการเป็นวัสดุปรับปรุง จากการศึกษานี้ชี้ให้เห็นว่าการนำถ่านชีวภาพมาใช้เป็นวัสดุปรับปรุงบำรุงดิน เป็นแนวทางหนึ่งที่จะเพิ่มความอุดมสมบูรณ์ของดิน และยังเพิ่มความสามารถในการกักเก็บคาร์บอนไว้ในดินได้มากกว่าการไถกลบ ด้านอุตสาหกรรม สามารถนำไปผสมกับวัสดุก่อสร้าง เช่นปูนซีเมนต์เพื่อเพิ่มความแข็งแรงและลดน้ำหนัก และสามารถนำไปใช้เป็นผลิตภัณฑ์ดูดซับ เช่นแผ่นกรองอากาศ แผ่นกรองน้ำ และถ่านชีวมวลยังสามารถนำไปใช้ผลิตเป็นพลังงานความร้อนได้ การใช้ถ่านอัดแท่งที่ผลิตจากตะกอนมูลสัตว์เป็นแหล่งพลังงานทางเลือกสำหรับการประกอบอาหารในเมืองดาร์เอสซาลาม ประเทศแทนซาเนีย ความเชื่อมโยงระหว่างสุขาภิบาลและพลังงานเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน เอส ดี จี หก และ เจ็ด โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อศึกษาศักยภาพของถ่านอัดแท่งที่ผลิตจากตะกอนมูลสัตว์ ในการทดแทนการใช้ถ่านไม้สำหรับการประกอบอาหารในเมืองดาร์เอสซาลาม ประเทศแทนซาเนีย โดยวิธีการดำเนินวิจัยจะทำการเก็บตัวอย่างตะกอนมูลสัตว์ จากในพื้นที่และแบ่งเก็บตามฤดูกาลเพื่อเปรียบเทียบระหว่างฤดูฝนและฤดูแล้ง จากนั้นทำการรีดน้ำและอบแห้ง จากนั้นนำของแข็งที่ได้มาผสมกับตัวประสาน กระดาษหรือแป้งมันสำปะหลัง เป็นแท่งตามรูปทรงและขนาดที่กำหนด เมื่อเสร็จสิ้นแล้วทำการวิเคราะห์คุณสมบัติของถ่านอัดแท่งเปรียบเทียบกับถ่านไม้ วิเคราะห์ข้อมูลโดยใช้วิธีเชิงปริมาณ ตรวจสอบความแตกต่างระหว่างฤดูกาลชนิดตัวประสานและเปรียบเทียบกับถ่านไม้ค่ะ สำหรับผลการวิจัยนะคะ การวิเคราะห์คุณสมบัติพื้นฐานภาพ A เปรียบเทียบฤดูฝนและฤดูแล้ง ส่วนภาพ B นะคะ เป็นการเปรียบเทียบตะกอนมูลสัตว์ดิบและตะกอนมูลสัตว์แห้งค่ะ สรุปผลการวิจัย มูลสัตว์แห้งที่เก็บเกี่ยวในฤดูแล้งมีปริมาณของแข็งรวม สูงกว่าที่เก็บในฤดูฝน โดยมีค่าเฉลี่ยร้อยละของแข็งรวม ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ เทียบกับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และความแตกต่างนี้มีนัยสำคัญทางสถิติ ซึ่งการทดแทนถ่านไม้ หนึ่ง กิโลกรัมจะต้องใช้ตะกอนมูลสัตว์แห้ง ประมาณ สอง กิโลกรัม ผล ค่ะและดิฉันก็ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ หากมีข้อผิดพลาดประการใด ดิฉันต้องขออภัยและขอน้อมรับไว้มาณที่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ